สวัสดีครับกิตติ คนคำนวณครับผมบน YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV นะครับ คลิปนี้จะมาแบ่งปันแนวทาง รัฐบาลไทยประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็ มาไวเลยนะงวดนี้นะ ได้ตัวเลขมาแล้ว <laughs> นะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม และกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับนะ สาม คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ครับ สี่ถ้าไม่เป็นการรบกวนนะครับผม ไม่ได้บังคับนะครับผมกดแชร์ด้วยนะครับ มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา จะแบ่งปันแนวทางเลยทันทีนะครับ ข้อมูลอยู่ไหนเห็นแล้วนะมาแล้ว เป็นเลขคาดการณ์คงที่นะครับที่ผมเคยแบ่งปันไปก่อนหน้านี้ ในหลายงวดก่อนหน้านะครับ ห้าหกหนึ่ง ศูนย์ สาม สองนะครับห้าหกหนึ่งศูนย์สามสอง จริงๆแล้วเลขชุดนี้นะครับ เข้าชุดสองตัว หรือสามตัวมา ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดแล้วนะ มีมาเบรก งวดวันที่หนึ่งมีนาคมนั่นแหละผมก็เลยไม่ได้ใช้ เลขคาดการณ์ชุดนี้นะครับ ก็เลยไปใช้ อีกสูตรหนึ่งซึ่งใช้เป็นประจำ มานานหลายปีนะครับ งวดนี้ งวดวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาก็ <laughs> ก็เลยเห็นแล้วว่า นี่ หก ห้าไม่ใช่ห้าหกสามใช่ไหม ห้าหกสามบนแล้วก็สามสองล่าง มาทั้งบนทั้งล่างด้วยแตกสามตัวด้วยนะครับเว้นแค่งวด ลองไปนับดูจำนวนงวดแล้วกันนะครับตั้งแต่หนึ่งกันยายนปีหกเจ็ดนะครับ เว้นไว้แค่งวดวันที่หนึ่งมีนาคมเท่านั้นนะครับ สิบหกมีนาคมก็มาหมดเลยเลขชุดนี้แหละใครที่ติดตามผมอยู่แล้วนะครับ น่าจะรู้แล้วแหละว่า มันมาจริงๆนะครับลองเอาไปเปรียบเทียบดูแล้วกันนะครับกับข้อมูลย้อนหลัง นะ ส่วนที่มาที่ไปของเลขหกตัวเนี่ย ถ้าใครติดตามผมจริงๆอ่ะจะรู้ว่าผม <laughs> ได้ตัวเลขนี้มาอย่างไงนะครับเอามา วิ่งบนนะครับวิ่งบนเนี่ย หกหนึ่งนะแยกกันแล้วนะ อันนี้งวดงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะที่ผมวางไว้ สามสองบน ห้าหกล่างนะครับ มาออกวันที่ มาออกวันที่สิบหกมีนาคมเฉยนะครับ ผมให้เด่นหกนะครับ รองหนึ่งนะ ส่วนล่างนะครับ ห้า สาม เด่นห้ารองสามนะครับ ตามนี้ มาที่สองตัวสามตัวเน้นๆนะครับหรือสองตัวสามตัวเจาะนะครับนะ หลักๆก็จะเน้นไปที่ ตัววิ่งบนตัววิ่งล่างนี่แหละนะครับ หกหนึ่ง กับห้าสามนะครับ เลขสองตัวเน้นๆสามตัวเน้นๆนะครับ ผมวางอย่างละหกชุดนะทั้งสองตัวสามตัว แต่ถ้าใครว่าหกตัวหกชุดมันเยอะนะครับ นี่สองตัวบนล่างเอาแค่นี้ไปนะครับหกหนึ่งกับห้าห้าสามนะครับ อีกสี่ชุดก็จะเป็น หกห้านะครับ หกสาม หกสามจะมาอีกหรือกิติ อันนี้ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่า สถิติที่ผ่านมาก็ ทำให้เห็นแล้วนะครับ ก็ลองย้อนไปดูปีนี้นี่แหละนะครับ สามสองสองสามนี่มาตลอดเลยเนี่ยห้างวดหกงวดที่ผ่านมานะครับ อ่า ห้าหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งสามครับ หกชุดนะครับ สำหรับ สองตัวเน้นๆส่วนสามตัวเน้นๆนะครับ ผมก็จะเน้นที่สี่ตัวนี้เป็นหลักนะหกหนึ่งห้าสามนะครับ ก็จะเป็น ห้า หกหนึ่ง สามหก หนึ่ง นะครับ หกห้าสามมันจะมาอีกหรือกิติ <laughs> นะแล้วก็หนึ่ง ห้าสามนะอันนี้ก็ว่ากันไปตามสูตรแล้วกัน นี่คือสี่ชุด ที่สมควรที่จะ เน้นๆนะครับ นะ อีกสองชุดก็จะเป็น ดึงศูนย์กับสองมานะครับ ศูนย์ หก หนึ่งแล้วก็สอง หก หนึ่งนะ ตัวกันนะครับสามตัวกัน สองตัว สามตัว กันนะครับผม ตัวกันนี่ก็จะ หกศูนย์ หกสองนะครับ ห้าศูนย์ อันนี้ก็เยอะอยู่นะ ส่วน สามตัวกันก็สี่ชุดเช่นเดียวกันครับผม สองห้าสามนะครับ ศูนย์ห้าสาม หนึ่งศูนย์สองนะครับ สามศูนย์สอง นี่คือตัวกัน นะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่กำลังจะมองหา แนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นอกจากชุด เลข คาดการณ์คงที่นี้แล้วนะครับ ผมก็จะวางชุด อีกแนวทางนะครับ ซึ่งเป็นสูตรหลักที่ผมใช้มาตลอด นะ อันนี้เป็นชุดคงที่ที่ผมเริ่มใช้เมื่อเมื่อเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ เมื่อปลายปีที่แล้ว แต่มันจะมีชุดหลักนะครับเลขคาดการณ์หกตัวเหมือนกันนี่แหละเดี๋ยวค่อยติดตามอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะได้เลขตัวไหนว่าหรือว่าจะเด่นชนกันมาดูกันครับผม มันหมานสุภูสุนครับสวัสดีครับ